สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากเลิกงานมา สองสามมื้อนี่มาบ่ค่อยว่างเลยจ้าพี่น้อง เฮาก็สิเลิกงานมาเฮาสิแกงเห็ดจ้ามาแกงเห็ด บ่ฮู้ว่ายังเห็ดอีหยังถุงหนึ่งเนาะพี่น้องเอาออกมาไว้ เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บผักแมงลักจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า เฮาสิมาเก็บผักใบแมงลักมาใส่แกงเห็ด อันนี้กำลังปลูกใหม่เนาะพี่น้อง อุ้ยมันก็ขึ้นงามอยู่เด้อ อันนี้เก่าแล้วนี่ เด็ดเอาเลย เดี๋ยวก็ถอนถิ่มแล้ว เห็ดเอามาจากบ้านเด้อจ้าเด้อจากประเทศลาวจ้า ยังเหลือถุงเดียว บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดอิหยัง มีเห็ดบวก มีเห็ดละโงก มีเห็ดรวมเนาะ นี่พ่อซ้ำนี่ เฮาก็สิไปแกงเห็ด เลยจ้าบัดนี้ นี่เห็นบ่ผักเฮาพี่น้องเอ้ยงามขนาด นี่จ้าพี่น้องเห็ดเฮาอุ้ยยังแข็งอยู่เลยเห็ดอิหยังอันนี้เห็ดรวมเนาะ เห็ดรวมเห็ดรวม เห็ดข่าก็มีบาดนี้สิแกงแซ่บอยู่บ่บุ เฮาก็สิมาตั้งน้ำแกงเห็ดกันจ้า เฮาก็สิล้างผัก อีตูเนาะผักอีตูใบแมงลัก ส้มเฮาก็สิใส่หน่อไม้ส้มเด้อจ้า
เดินนิดนะ
ใส่หน่อไม้ส้มได้ส้มเฮาใส่หน่อไม้ส้มบาดทีนี้ โอ้ยเห็ดก็ยังแข็งกระโดอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ตำบักพริกใส่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้าละลายแล้วเฮาก็สิเอาบักพริกลงเด้อพี่น้อง เอาพริกลงเลยจ้า นี่เฮาก็ใส่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง เฮาบ่มีส้มเด้เฮาก็ใส่หน่อไม้ส้มแทน ปลาแดกเด้อจ้าบัดนี้เครื่องปรุงเฮาแบบบ้านๆนะสูตรเฮาเองสองบวงพอตามด้วยผงนัวเนาะพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้าเด้อ จ้าพี่น้องแล้วเป็นที่เรียบร้อย มาเด้อมากินเด้อจ้าเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อจ้า